สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาแอบดูพี่ยิ้ม เดี๋ยวมาดูพี่ยิ้มกันว่า พี่ยิ้มนอนที่ไหนกันนะคะ มองหาก่อน มองหาก่อน นี่ไง นี่แหละพี่ยิ้มนอนตรงนี้นะคะ ห้อง Japlesaiha เดี๋ยวพี่ยิ้มจะตื่น นอนสบายปุ้ยเลยนะคะ โอ้โห สบายมาก ขอบคุณพี่ยิ้มมากๆนะคะ โอ้โห ได้ที่แล้วนะ นั่นนะคะ พี่ยิ้มก็ นอนสบายเลยนะคะ นะฮะ นี่นะคะเจ้เปิ้ลสายฮาก็กำลังทำอีกห้องหนึ่งนะคะ ทำอีกห้องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเผื่อไว้รับแขกนะคะ นี่ค่ะ นี่นะเราก็มองแล้วว่าตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มนะคะ นี่ค่ะก็เป็นขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะที่ ช่วยเจ้เปิ้ลสายฮาให้มีบ้านสวยๆอยู่นะคะตอนนี้บ้านยังไม่เข้าที่เข้าทางนะเราก็ขยับตรงนู้นตรงนี้ย้ายไปตรงนู้นตรงนี้กันนะคะ ก็ ใครมาก็เราจะทำเป็น ห้องนะคะ ทำห้องสัก3ห้องนะตรงนี้ก็สบายนะตรงนี้ก็ ขึ้นอีกห้องหนึ่งเจาะหน้าต่างขึ้นนะคะ ก็เป็น3ห้องนะเวลาแขกมา ก็สบายหน่อยเสียงแหบนะเมื่อวานนี้โอ้โห แปลกจังเลยอ้าวแปลกมันว่ะ นะคะก็จะทำอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นหน้าต่างเปิดออกไปเหมือนกันนะตรงเนี้ย สบายๆเดี๋ยวเราก็จะได้ไปส่งพี่ยิ้มนะคะสายๆหน่อย นี่นะคะออกมาก็จะเป็นถนนข้างนอก นี่ เสียงไก่ขัน ตรงนั้นจะเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ปลูกต้นไม้นะคะเป็น ซุ้มต้นไม้ ปิดประตูเรียบร้อยนะคะ นี่ยังไม่ฉาบนะคะช่างเดี๋ยวช่างวันนี้ก็จะฉาบแล้วก็ทาสีนะคะ ฉาบแล้วก็ทาสีก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะโอ้โหเรียบร้อยนะเราก็ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวไปดูพี่ยิ้มนอนอีกทีหนึ่งกันนะ คงจะเหนื่อยมากนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ อย่าลืมนะคะ Japlesaiha ก็มีผ้าถุงผ้าแพรวาขายนะคะ ผ้าถุงผ้าแพรวาขาย ก็ จะมีนะคะเป็นลวดลายต่างๆเดี๋ยววันนี้ก็จะไปเอามาเพิ่มใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ 0971325299 นะคะ 0971325299 แบบเต็ดตัดมีแบบตัดสำเร็จรูปแล้วก็เป็นชุดเป็นเสื้อเป็นกางเกง หรือว่าเป็นผ้าที่อัดผ้ากาวเสร็จแล้วนะคะก็ เรายังไม่ตัดก็สั่งได้เลยนะคะหรือใครจะสั่งให้ตัดชุดให้ก็ได้นะคะบอกไซส์ที่ตัวเองใส่บอกรอบอกแล้วก็บอกเอวบอกสะโพกนะคะ ประมาณ1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะคะเราก็จะทำการส่งให้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะมี ปลาร้าแจ่วบองด้วยนะคะกระปุกละ150 บาทพร้อมส่งนะคะ150 บาทพร้อมส่งนะคะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะมีทั้งสุกมีทั้งดิบมีทั้งรสแมงดานะคะ ไปแล้วค่ะ